เอาบุญจะเอาบุญหรือจะเอาขาดี
จะเสียค่ายาอีก
เอาบุญแล้วเอาขาดี
ขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะ ขึ้นไหวไหมคะ
เดี๋ยวผมพามาทำบาปอีกนะ
อ๋อ ต้องลองค่ะ ต้องลอง
วาวซื้อ
ต้องลอง ต้องลองค่ะ แต่ว่าถามผู้เฒ่ายัง
มองหาอนาคตเมื่อกี้
หญิงพ่อยังไม่ถ่ายรูปให้เลย
อ้าวโหเอามิงไปห้าหกขั้นแล้ว อาอย่าพึ่งสวยบอกดิ
สวยสวยไง หลายร้อยขั้นนะเขาบอกกี่ร้อยขั้นเลยว่ะ
เอาทำท่าทำทางหน่อยเร็ว สักสามขั้น เอา
ทำทำท่าแบบให้แบบ
อ่า แตะกระไดหน่อยไง เอาละ เอาละ ได้เหงื่อแน่
ก็ได้อยู่นะเนี่ย
เอ้ย ไม่เอาทุกคนนะ
แก
ไม่เอาทุกคนนะจะบอกให้นะ ถ่ายรูปหมู่ปะล่ะ
ขึ้นเปล่า
เอาน้ำมาเนี่ยซื้อน้ำมาเนี่ยคนละขวดละขวด
โอ้ ซื้อเยอะเกินปุยมุ้ยไง
นี่แม็กเนี่ย